นะคะครู Tina ชีวิตเนรมิตได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึกนะคะ วันนี้มาไลฟ์ในหัวข้อนะคะสามวิธีทำให้ความโชคดีวิ่งเข้าหาคุณ ความโชคดีต่างๆ หรือสิ่งที่คุณปรารถนาวิ่งเข้าหาคุณ ทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาวิ่งเข้าหาคุณ คือคุณจงเป็นแม่เหล็กอะค่ะแม่เหล็กดึงดูด ไม่ใช่ไปไล่ล่า ถ้าคุณเป็นไปไล่ล่า อันนั้นไม่ใช่ โลกใบนี้เป็นโลกแห่งการดึงดูด ไม่ใช่โลกแห่งการไล่ล่า อะไรนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องรู้นะคะเนาะจริงๆแล้วเราคือแม่เหล็กดึงดูดอะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา ด้วยการปล่อยแรงสั่นสะเทือนออกไป แล้วมันก็จะดูดสิ่งนั้นเข้ามา สวัสดีค่ะคุณปอปานะคะ จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เราเป็นแม่เหล็กดึงดูดค่ะ ในตัวเรามันจะมีไฟฟ้าสถิตค่ะคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ แล้วมันจะมีแม่เหล็ก ถ้าคุณนั่งสมาธิ แล้วนิ่งๆอ่ะมันจะรู้เลยว่ามันจะเป็น ตรงจักระที่สี่เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กเลยอ่ะมันมันจะวืบวืบเป็นแม่เหล็ก เราจะรู้ว่าอ๋อเราคือแม่เหล็ก แล้วการที่เราไม่ไม่ลอยขึ้นบนท้องฟ้า มันมีแม่เหล็กดูดติดกับกับพื้นดินอยู่ สังเกตไหมโลกนี้จะมีแม่เหล็กดึงดูดอยู่ เวลาโยนอะไรลงมาจากตึกก็จะตกตึกใช่ไหมคะเราโดดตึกเราจะต้องตกตึก ไม่มีทางที่เราจะลอยขึ้นฟ้า เพราะมันมีแม่เหล็กดึงดูดไว้อยู่ โลกนี้มีแม่เหล็กดึงดูด ดังนั้นทำไมมีกฎแรงดึงดูด ไม่ต้องแปลกใจ เราก็เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูด เราจะดึงดูดสิ่งคล้ายๆกับที่เราเป็น คล้ายๆกับสิ่งที่เรารู้สึก เพราะตรงนี้จากการนี้มันจะอยู่ใกล้หัวใจใช่ไหมแล้วก็จะมีแรงสั่นสะเทือนมีมีแบตเตอรี่อะในเนี้ยในจักระที่สี่ถ้าคุณนั่งสมาธิ แล้วคุณสัมผัสได้นะ มันจะเป็นแบบแรงกระเพื่อมแบบ เหมือนไฟฟ้าสถิตอะเป็นแม่เหล็กเลยอะถึงนี่เลย ตอนแรกๆก็งงเหมือนกันทำไมฉันเป็นแบบเนี้ย ตอนนั้นก็ตอนนี้พอศึกษาเข้าไปเรื่อยก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรามีแม่เหล็ก ในตัวเรามีแม่เหล็กจริงๆ เหมือนเหมือนหมอที่เขาปั๊มหัวใจใช่ไหมคะก็ต้องไฟใช้ไฟชาร์จชาร์จ เคยเห็นไหมเวลาเขาปั๊มหัวใจเคยดูในละครเนาะนั่นแหละมันในตัวเรามีแม่มีมีกระแสไฟฟ้า มีกระแสไฟฟ้ามีกระแสแม่เหล็กอยู่ในตัวเรานั่นเองนะคะดังนั้นเราจงเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา เวลาคุณคิดคุณจดจ่อด้วยอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งไหนเท่ากับคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว คุณเริ่มดึงดูดเข้ามาแล้ว กฎสิบเจ็ดวิของอับราฮัมฮิกส์ นะคิดจดจ่อด้วยอารมณ์ความรู้สึกไหมมีอารมณ์ปุ๊บความรู้สึกเป็นอารมณ์เป็นตัวสร้างเป็นตัวดึงดูดอารมณ์ของคุณเป็นตัวดึงดูดสิ่งที่คุณคิดอะ สิ่งที่คุณรู้สึกกับสิ่งนั้นอะดึงมันเข้ามา โลกใบนี้เป็นโลกแห่งการดึงดูดไม่ใช่โลกแห่งการไล่ล่า ดังนั้นข้อหนึ่งเงินคือสิ่งที่ดึงดูดเข้าหาเรา ไม่ใช่ไล่ล่าถ้าไล่ล่าคือเป็นการ เล่นผิดเกมถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าจะดีที่สุดคือดึงดูด ดึงดูดเงินเข้ามา มันจะ มันจะเป็นเนื้อแท้ของคุณอ่ะคุณจะ powerful คุณจะทรงพลังถ้าคุณเป็นแม่เหล็กทำตัวเป็นแม่เหล็กค่ะค่ะ อ่า คุณจงทำตัวเป็นแม่เหล็ก แม้กระทั่งความรักเหมือนกันนะ คุณจะตรงจะต้องเขาเรียกว่าจะต้อง คุณต้องเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆเข้ามา บางคนนี่ไล่ล่าความรักใช่ไหม คนไล่ล่าความรักมันจะเหนื่อยนะ สังเกตไหม ไล่ล่าวิ่งตามวิ่งวิ่งจิก วิ่งโทรตามวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมคะ บางคนจะว่าเหนื่อยกับความรัก เพราะไล่ล่า มันไม่เหมือนดึงดูดเข้ามานะ เข้ามาเองอะแน่นอนไหมคะ เข้ามา entertain เอง เข้ามา support เข้ามา take care ดูแลเอง มันเจ๋งกว่าเยอะ ดังนั้นคุณอย่าเป็นเศษเหล็ก จงเป็นแม่เหล็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจการงานเหมือนกัน ถ้าคุณทำตัวเองเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดคนดีๆเข้ามา อยากได้คนดีๆเข้ามา ก็จงเป็นพลังงานบวกพลังงานดีแล้วจะดึงดูดคนดีๆ ดึงดูดโอกาสดีๆนะคะ ดึงดูดธุรกิจ ดึงดูดต่างๆ จงเป็นแม่เหล็กดึงดูดเข้ามานะการเป็นแม่เหล็กดึงดูดดีคุณต้องรักษาระดับพลังงาน ให้บวกให้ดี คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่คุณชอบ เป็นแม่เหล็กดึงดูดไง แต่ถ้าคุณเป็นพลังงานลบ พลังงานลบเป็นพลังงานที่มีขีดจำกัด เป็นพลังงานระดับกายภาพ เป็นพลังงานระดับมนุษย์ แต่ถ้าพลังงานบวกเนี่ยมันจะไร้ขีดจำกัด พลังงานจิตวิญญาณนะ มันจะไร้ขีดจำกัด มันไม่มีขีดจำกัดนะ พลังงานจิตวิญญาณ แต่เรามาอยู่ในร่างมนุษย์ แล้วเราก็คิด คิดแค่ว่าเราเป็นแค่มนุษย์ เป็นแค่กายหยาบ มันเลยมีขีดจำกัด รับความคิดคนนั้นมา คนนี้มา โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยากใช่ไหม มันก็จะมีขีดจำกัด เพราะคุณใช้แค่ศักยภาพของกายภาพ ของกายนี้ คุณไม่ได้ใช้ศักยภาพของจิตวิญญาณของคุณ หรือพลังจิตของคุณที่มันไร้ขีดจำกัด พลังงานที่ไร้ขีดคือพลังงานบวก สูงสุดเลยคือรักไร้เงื่อนไข เป็นพลังของจิตวิญญาณ วัดจากอะไร วัดจากที่ เวลาคุณฝันหรือคุณจินตนาการ มันจะเป็นไปได้หมดเลย เวลาคุณจินตนาการอะ มันจะไม่มีขีดจำกัด เพราะคุณใช้พลังจิตวิญญาณ คุณใช้พลังจิต ถึงบอกว่าจินตนาการคือพลังพระเจ้าในตัวคุณ สังเกตสิ คุณจินตนาการ อ่ะ ฉันอยากไปเที่ยวตรงนี้จังเลย อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเที่ยวประเทศนี้ คุณจินตนาการไป อยากมีแฟนดีๆ อยากมีรถหรูๆ คุณจินตนาการขับมันได้เลย เพราะ เพราะพลังจิตวิญญาณไม่มีจำกัด ไร้ขีดจำกัด แต่คนไม่ใช้ ไปใช้แค่สมองหรือกายภาพ โอ๊ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันใหญ่ไป อย่างฉันเนี่ยนะ ถ้าคุณฟังเข้าใจสิ่งนี้นะแพงมากนะ เพราะคนส่วนใหญ่ใช้สิ่งนี้ แต่ก่อนก็เป็นคนนั้น พอเข้าใจวิชาจิตวิญญาณแล้วแบบ อ๋อ ถ้าเราใช้พลังจินตนาการมันพาเราไปได้ทุกที่นี่ว่า มันมีมันได้ทุกอย่างมันเป็นได้ทุกอย่างทำไมไอน์สไตน์ถึงว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อ๋อฉันเข้าใจแล้วประโยคนี้แต่ก่อนฉันไม่เข้าใจเลย เพราะเวลาคุณใช้พลังจิต หรือพลังวิญญาณ มันจะไร้ขีดจำกัด แต่ถ้าคุณใช้พลังแค่กายภาพมันจะมีขีดจำกัด พลังงานลบมีขีดจำกัด พลังงานบวกไร้ขีดจำกัด และพลังงานบวกที่สูงที่สุดทะลุทะลวง สิ่งใดๆเลยคือรักไร้เงื่อนไขจะดึงดูดดีมาก อันนี้แถมให้ เห็นไหมคะ สำคัญมากนะถ้าคุณเข้าใจพลังวิญญาณอันนี้พลังวิญญาณอันนี้พลังกายภาพทุกคนมีวิญญาณในร่าง แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เหมือนคุณหลับไปคุณฝันคุณกลับคืนสู่โลกวิญญาณ สังเกตไหมแล้วความฝันมันเป็นไปได้หมดสวัสดีค่ะคุณกุ้ง แล้วความฝันอะมันเป็นไปได้หมดเลยฝันอยากจะไปไหนก็ไปตรงนั้นเลยถึงเลยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะถึงเลยถึงตรงนั้นเลยอะเวลาฝัน บางทีก็ฝันถึงชายในฝันอ่ะสมมติ เออ ชายในฝันของฉันอ้าว ได้อยู่ด้วยกันเฉยเลยอย่างเงี้ยได้ไปเที่ยวด้วยกันเฉยเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมพลังวิญญาณมันไม่มีจำกัด ถ้าคุณใช้พลังวิญญาณ มันจะไร้ขีดจำกัดแต่ถ้าคุณใช้พลังของมนุษย์ของกายภาพมันมีขีดจำกัด คนไหนที่ใช้ศักยภาพไร้ขีดจำกัดเขาใช้พลังวิญญาณเขาใช้พลังจิตซึ่งทุกคนมี ทำไมถึงบอกให้จินตนาการ เห็นไหมคะเนาะอันนี้คือสิ่งที่ถ้าคุณฟังเข้าใจแล้วไปใช้มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตคุณ มันใช้ได้เหมือนแม้กระทั่งการแก้ปัญหาก็ใช้พลังงานจินตนาการในการแก้ปัญหาเช่นเกิดปัญหา จินตนาการไปฉากสุดท้ายที่รับการแก้ไขแล้วว่าอ๋อเป็นแบบนี้แล้วใส่ฟีลลิ่งเข้าไป คุณใช้พลังวิญญาณ เวลาวิญญาณคุณไปเกาะอยู่ตรงไหนนะจิตคุณไปเกาะอยู่ตรงไหนว่าอ๋อมันได้รับการแก้ไขแล้วมันดีขึ้นแล้ว เกาะจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวจิตจะมาลากกายไปอยู่ตรงนั้นนะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คุณอยากหุ่นดีคุณเกาะที่หุ่นดีบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจิตมันจะมาบิ้วกายว่าเอ้ยทำแบบนี้แบบนี้แล้วคุณจะหุ่นดีเหมือนที่จิตมันเกาะฉันอยากหุ่นดีเหมือนคนนี้จังเลย นะขอบคุณนะคะคุณไอน้ำ ฉันอยากมีชีวิตเหมือนคนนี้จังเลยฉันอยากเก่งเหมือนคนนี้จังเลยฉันอยากมีแฟนหล่อแบบนี้จังเลย ฉันอยากมีแฟนรวยจังเลยสมมติ ฉันอยากสำเร็จแบบเนี้ยฉันอยากหน้าเด็กแบบเนี้ย ก็จิตไปเกาะตรงนั้นนะ คุณจงใช้พลังวิญญาณ ถ้าใช้แค่พลังกายภาพมันมีขีดจำกัด พอแล้วแต่ถ้าคุณใช้พลังวิญญาณไร้ขีดจำกัด จินตนาการไม่มีจำกัดนะคะคุณจินตนาการแบบไหนก็ได้ใหญ่แค่ไหนก็ได้ไประดับโลกก็ได้ มันไปได้หมดอ่ะ เออคุณจะนั่งจินตนาการแบบไปดินเนอร์หรูกับผู้ชายหล่อๆรวยๆอย่างนี้ก็ได้เลยอ่ะ มันฟรีอะจินตนาการ คุณจะจินตนาการว่าโอ้นั่ง business class first class ไปเที่ยวต่างประเทศยังได้เลย แต่กายภาพถ้าคุณคิดแค่กายภาพมันก็ไม่ได้ คิดแค่ตรรกะ ใช้แค่กายภาพ เนี่ยถึงใช้พลังจินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เห็นไหมมันลึกซึ้งแต่ถ้าคุณเข้าใจมันคือคีย์แพงมาก จินตนาการจนแบบจิตไปเกาะอยู่ตรงนั้น จนเป็นเนื้อเดียวกันน่ะจนเป็นอันเดียวกันเดี๋ยวจิตจะลากกายไปตรงนั้นนะพูดง่ายๆนะคะ ดังนั้นข้อแรกคือคุณจงเป็นแรงดึงดูดอะจนเป็นแม่เหล็ก จงเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ดึงดูดปาฏิหาริย์ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตคุณ อย่าไปไล่ล่า ถ้าไล่ล่าเนี่ยมันคือคนละเกมอะ ถ้าไล่ล่ามันเป็นเกมใช้ใช้เนี่ยฝั่งฝั่งมนุษย์ฝั่งกายภาพ แต่ถ้าคุณเป็นแม่เหล็กคุณจะใช้พลังเนี่ยพลังวิญญาณ พลังจิตของคุณอะพลังจิตใต้สำนึกของคุณพูดง่ายๆ ใครฟังมาตลอดจะเข้าใจเนาะ นะคะอันนี้สำคัญ ข้อแรกคือเรื่องนี้จงเป็นแม่เหล็ก อย่าเป็นเศษเหล็ก จงเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดไอเดียดีๆ โอกาสดีๆ คนดีๆ คนเจ๋งๆ จงเป็นสิ่งนั้นนะคะก่อน จงรู้สึกไปก่อน จง feel ไปก่อน แล้วคุณ feel ไปก่อน รู้สึกไปก่อน มันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เพราะโลกใบนี้ธรรมชาตินี้จะจับอะไรที่เหมือนกันมาเข้าคู่กัน มาอยู่รวมกัน ถ้าต่างกันเขาจะผลักออก กฎแรงดึงดูดมีทั้งดูดเข้าและผลักออก ถ้าต่างกันเขาจะผลักออก ถ้าใกล้เคียงกันเขาจะถูกดึงดูดเข้า นั่นเองนะคะ เนาะ ดังนั้นเข้าใจแล้ว ข้อสองนะคะ เงินความโชคดี อะไรดีๆ จะวิ่งเข้าหาคนที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน อ่า สร้างคุณค่าให้กับผู้คน เช่นแก้ปัญหาให้ผู้คนใช่ไหมเงินจะวิ่งเข้า เช่น อาจจะเป็นแบบเปิดร้านขายของ ขายขายอาหาร ขายกาแฟ เงินจะวิ่ง หรือบริการอะไรต่างๆ หรือ product สินค้า เสื้อผ้า หรืออะไรก็ตามแต่เงินก็จะวิ่งเข้าหา นั่นคือการสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คน เงินก็จะวิ่งเข้าหา แม้กระทั่งคุณอยากจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต คุณต้องเป็นคนที่มีคุณค่า ดูมีคุณค่า มันจะถูกดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามา ผู้หญิงคนนี้มีมีดูมีคุณค่า ดูแพง ดูพรีเมียม ดูสุความสวยก็เป็นคุณค่าอย่างหนึ่งนะคะ บอกกับตัวเองเลยประโยคนี้ว่า ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองร้อยเท่าในทุกๆวัน ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเนี่ยเป็นร้อยร้อยเท่าในทุกๆวัน อ่ะเช่น คุณก็อาจจะมีคุณค่าด้านกายภาพก็เป็นคุณค่าอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนอยากเอาตรงๆเลยเถอะจริงๆแล้วอ่ะ มีแฟนเนี่ยหลายๆคนอยากมีแฟนไว้อวด หน้าตาอันดับหนึ่งเลยเป็นเป็นด่านแรก ต่อไปสองก็คือคุณค่าทาง คุณค่าคนนั้นเป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่แบบเออ ที่ที่มีเขาเรียกว่านะ บอกคนอื่นได้ว่าเออคนนี้เป็นคนเก่งนะเป็นคนดีนะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะอยู่ด้วยแล้วสบายใจอย่างเงี้ยนึกออกไหม เนี่ยมันก็เป็นคุณค่าอย่างหนึ่ง เนี่ยมันจะดึงดูดมาเลยดึงดูดคนที่ ที่เห็นคุณค่าในตัวเราอ่ะคุณจะดึงดูดแฟนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ ในเรื่องเรื่องนี้ก็เปลี่ยนกับคุณค่าหรือ คนเราจะซื้ออะไรบางอย่างรู้สึกว่าอันนี้มันมีคุณค่าในตัวฉัน จะซื้อกระเป๋าใบนี้จะซื้อทองให้กับตัวเองรู้สึกว่าทองทองเส้นนี้เนี่ยมันคือคุณค่าทางใจฉัน หรือจะซื้อรถรถหรูให้กับตัวเองสมมติ ก็มีความรู้สึกว่าเอออันนี้มันมันเป็นคุณค่าในใจฉันมันคือความฉันอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยในชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่าทางใจเห็นไหม Product ที่ออกมามันต้องสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คนและเงินจะวิ่งเข้าไง ทำไมผู้ชายเปย์อ่าสมมติมีแฟนแล้วโอ้ยอยากให้ผู้ชายเปย์คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับฉันฉันรู้สึกว่า แฟนคนนี้คุ้มค่า ฉันมีคนนี้มีคุ้มค่ากับชีวิตฉันอะ มันมีผลนะมันดึงดูดเลยนะ ถ้าคุณเข้าใจเทคนิคอะมันคือแบบนี้เลย เงินจะวิ่งเข้าหาไงความโชคดีจะวิ่งเข้าหา เออบางคนเห็นไหมทำไมโอ้ยผู้ชายซื้อบ้านให้ซื้อรถให้เห็นไหมเคยได้ยินไหม รู้สึกว่าอันนี้มีคุณค่าสำหรับฉัน มันว้าวสำหรับฉัน นะมันเกี่ยวกันนะหรือแม้กระทั่ง product สินค้ารู้สึกว่าเออสิ่งนี้มีคุณค่ากับตัวฉันฉันใช้แล้วมันดี หน้าฉันใสขึ้นฉันหุ่นดีขึ้นเออฉันใส่ชุดนี้แล้วสวยฉันรู้สึกว่าคุ้มค่าต่อให้มันแพงหน่อยก็รู้สึกว่าเออฉันใส่แล้วสวยอะโอเคอะ อย่างไงเราไหมรู้สึกมีคุณค่าทางใจและมันเพิ่มคุณค่าให้ให้กับตัวเขาเช่นเสื้อผ้าชุดนี้มันสวยแล้วเขาใส่แล้วมันสวยอะรู้สึกเออฉันแล้วมันไปเพิ่มคุณค่า value ในตัวเขาขึ้น เห็นไหมเงินก็จะวิ่งเข้าหา ความโชคดีจะวิ่งเข้าหา เวลาคุณสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คน เห็นไหมคะคุณจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ อันนั้นคือคีย์นะคะ อันนี้คือเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ให้ความรู้ผู้คนให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับผู้คน ทำไมคุณอยากจะโอนเงินไปทำบุญกับวัดนี้นี้อะไรคุณก็จะรู้สึกว่าเออ มีคุณค่าอะไรบางอย่างทางใจ อะไรเงี้ยมีผลหมดเลยนะ จะมีคุณค่าบางอย่างในใจของเขาเช่นเราชอบฟังธรรมะ หลวงตา ฉันอยากจะโอนไปทำบุญกับหลวงตาอย่างเงี้ยเห็นไหมรู้สึกว่าได้ได้องค์ความรู้ดีๆที่หลวงตาเทศสอนเอออยากอยากจะทำบุญด้วยเห็นไหม รู้สึกมีคุณค่าทางใจพูดง่ายๆมันจะเป็นแบบนั้นนะคะมันมีผลนั่นเองเห็นไหมเนาะต่อไปข้อสามข้อสามนี่คีย์แพงมาก ถ้าใครเข้าใจแล้วเอาไปทำคือแพงมากๆนะคะ คิดให้คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ในสิ่งที่คุณปรารถนา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา ในสภาวะที่สมมติว่าคุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น คุณปรารถนาอยากแต่งงาน กับคนคนนี้ คนที่แบบ มีคุณสมบัติที่คุณมันตอบโจทย์คุณ หรือได้ธุรกิจที่มันตอบโจทย์คุณ หรืออยู่บ้านในฝัน ขับรถในฝัน ให้คุณจินตนาการ เสมอเหมือนว่า ได้รับแล้ว และอยู่แบบนั้นตลอด สวัสดีค่ะ อยู่ในสภาวะนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่แบบว่ารอมันได้ก่อนเหอะ ฉันถึงรู้สึก มันเหมือนหมาเห่าเครื่องบินอะ แหงนมอง ถ้าแหงนมองมันจะไม่ได้อยู่ใน ไวเบชั่นเดียวกัน มันจะไม่ถูกจับเข้าคู่กัน คุณจำให้ขึ้นใจนะ ธรรมชาตินี้จะจับสิ่งที่ ไวเบชั่นเท่ากันมาเข้าคู่กัน เนี่ย เขาทำงานแบบนี้ คุณจงทำให้ให้รู้สึกว่า ฉันกับสิ่งนั้นอันเดียวกันเสมอกัน ถึงบอกว่าจงใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขเยอะ คนไหนที่อยู่ในสภาวะไม่มีเงื่อนไขอ่ะ มันจะไม่มีความลังเลสงสัย คนที่มีเงื่อนไขเห็นไหมใช้กฎแรงดูดมีความลังเลสงสัย อันนั้นคือมีเงื่อนไขกับตัวเอง คนไหนใช้อย่างทรงพลังคือไม่มีเงื่อนไขกับตัวเองเลย ฉันคู่ควรฉันดีพร้อม ไม่ต้องมีเงื่อนไขเยอะ เหมือนคุณจะรักเงิน คุณก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่า ฉันรักได้แค่เงินแบงค์พัน ยี่สิบห้าสตางค์ฉันรักไม่ได้ ฉันไม่ชอบมันน้อยไป อันนี้คือมีเงื่อนไข ถ้าคุณรักได้แม้กระทั่งยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ทุกบาททุกสตางค์มีค่าสำหรับฉัน นี่คือคุณไม่มีเงื่อนไข มันจะเกิดการดึงดูดสูงมาก พลังรักที่สูงที่สุดคือรักไร้เงื่อนไข สูงกว่าพลังงานบวกอีก สูงกว่าอารมณ์ดีคิดบวกคิดดีอีก เวลาเจอพลังงานลบแทรกซึมมา ถ้าคุณใช้พลังงานความรักที่ไร้เงื่อนไขมันจะแทรกซ้อนพลังงานลบ ทะลุปูโป่งไปได้เลย อันนี้มันจะลึกนิดนึงนะคะ แต่บรรยายให้ฟังเฉยๆ มันทะลุทะลวงเลยพลังงานนี้สูงมาก เป็นพลังงานพระธรรมชาติพระผู้สร้างเลย รักไร้เงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขกับตัวเอง ไม่มีเงื่อนไขว่า โอ้ยผู้ชายคนนั้นสูงไป ฉันไม่คู่ควรหรอก คุณต้องจินตนาการเสมอเหมือนว่าคุณได้รับแล้ว อยู่กับชายในฝันแล้ว อยู่บ้านหลังนั้นแล้ว แม้มันจะใหญ่แค่ไหน ฉันอยู่บ้านหลังนั้น ต่อให้คุณเทคนิคนะ คุณอยู่ตรงไหนก็ช่าง บ้านหลังไหนก็ช่าง ให้คุณรู้สึกว่าอยู่บ้านหลังนั้นแล้ว เปิดประตูมา ประตูที่ฉันอยากได้ มองไปข้างนี้ โต๊ะ กินข้าวฉันเป็นแบบนี้ โต๊ะรับแขกฉันเป็นแบบนี้ อย่างนี้อย่างเงี้ย เห็นเลย ใช้จินตนาการแล้วรู้สึกอยู่กับมันทุกวัน จนเป็นเนื้อเดียวกันอะ เนี่ยเขาเรียกว่าทำให้มันเป็นธรรมชาติ ข้อสาม แล้วเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมันจะดึงดูด เป็นเนื้อเดียวกันอะแล้วแล้ว vibration เราจะ match กับสิ่งนั้นอะความรู้สึกหรือ feeling เราจะ match กับสิ่งนั้นก็ฉันเป็นสิ่งนี้แล้ว เช่นคุณขับรถโตโยต้าแต่เป้าหมายของคุณคือ Porsche คุณก็จินตนาการว่า Porsche เลย เปิดประตูมาพวงมาลัยโลโก้เป็น Porsche เลย จะขับรถอะไรก็ช่างแต่ฉันจินตนาการว่าฉันขับ Porsche ฉันอยู่กับมันทุกวันแล้ว มันมัน feel good มาก มันรู้สึกดีมาก มันรู้สึก luxury มันหรูหรามาก เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน จิตเป็นเนื้อเดียวกันแสดงว่าจิตคุณจะเกาะกับสิ่งนั้นนะเกาะกับ Porsche เกาะกับบ้านในฝัน เกาะกับผู้ชายในฝัน เกาะกับสุขภาพดี เกาะกับอะไรที่คุณอยากได้ ดูหุ่นดี คุณอยากหุ่นดี เกาะกับหุ่นดี ต้องเห็นตัวเองหุ่นดีอะล่วงหน้า จินตนาการไปด้วยตัวเองหุ่นดี หรืออยากจะหน้าเรียวก็จินตนาการตัวเองหน้าเรียว หน้าสวยแบบไหนอะไรก็จินตนาการไปอะค่ะทั้งๆที่ความจริงมันยังไม่เรียวหรอก แต่จินตนาการไปก่อนแล้วรู้สึกว่า feel good ได้แล้ว feel ไปก่อน อยากจะหุ่นดีก็ feel ไปก่อนต้องหุ่นดีนะ ฉันจะใส่ชุดนี้แล้วมันมันว้าวมาก เข้าใจไหมคะนี่เขาเรียกว่าคิดให้เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเนื้อเดียวกันแบบแบบเป็นเนื้อเดียวกันเป็นก็ชีวิตฉันอยู่แล้วแบบเนี้ยแล้วคุณจะ matching คุณจะ matching <coughs> กับสิ่งที่คุณปรารถนา เป็นเนื้อเดียวกันเป็นอันเดียวกัน นี่คือ key แล้วทำแบบนี้ทุกวันเลย หรืออยากเป็นคนขายดีก็เห็นภาพตัวเองขายดีเป็นเรื่องปกติ หรือเป็นคนที่แบบเห็นเงินเข้าบัญชีทุกวัน ชอบเงินเข้าบัญชีทุกวัน คุณก็เห็นแบบสลิปโอน หรือมีแบบแจ้งเตือนเงินเข้าทุกวันทุกวันทุกวันที่คุณอยากได้ เป็นเป็นธรรมชาติของฉัน ทุกวันอยู่แล้ว ฉันก็ได้แบบนี้ของฉันทุกวันอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติของฉัน เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเนื้อเดียวกัน อ่า หรือผู้ชายในฝันมันมันดูสูงไป คุณ drop ไม่ใช่คุณ drop หรอก คุณ up ขึ้นมาให้จะรู้สึกว่า ฉันได้แล้ว เธอกับฉันเท่ากัน แบบเนี้ย เธอกับฉันเท่ากัน คุณค่าเธอกับฉันเท่ากัน จริง ๆ แล้วตัวในของทุกคนมันเท่ากัน จิตวิญญาณตัวในอ่ะ จิตเดิมแท้จิตประภัสสรอ่ะ ทุกคนเท่ากันหมดเลย ต่างกันแค่การบันทึกเฉยๆ จิตใต้สำนึกรอบนอกอ่ะ ต่างกันแค่นั้น แต่มันสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้หมด ให้มันดีได้หมด เอาพลังงานลบออกใส่พลังงานบวกเข้าไป พลังงานที่ไปไวและสูงคือพลังงานบวกพลังงานดี เป็นพลังงานวิญญาณนะคะ คุณจะขยายวิญญาณของคุณ ให้มันไร้ขีดจำกัด คุณต้องอยู่ฝั่งบวก แต่ถ้าคุณอยู่ฝั่งลบมันมันจะจำกัดคุณมาก มันจะบล็อกสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะมันเป็นพลังลบ มันมันบล็อก สวัสดีค่ะพี่หลุยนะคะ พลังเนี้ย แต่ถ้าคุณอยู่พลังงานบวก เป็นพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดไงทำไมมีไอเดียเจ๋งๆ เวลาอารมณ์ดีใช่ไหมเศรษฐีทุกคนจะจูนเอาไอเดียเจ๋งๆ มาสร้างธุรกิจทำธุรกิจ ขอไอเดียจริงๆ ดูแลอารมณ์นะ feeling is the secret ความลับของทุกสิ่งคืออารมณ์ แล้วต้องอารมณ์ดี พอมันไร้ขีดจำกัดมีแต่ของเจ๋งๆอะไรเนี่ย นะคุณจะเข้าใจมากขึ้นเลยและเวลาที่คุณแบบ คุณใช้ชีวิตเหมือนฉันได้รับแล้วคุณก็จะ feel good ไง คุณจะรู้สึกดีด้วยความรู้สึกมันอยู่ฝั่งไหนคะฝั่งวิญญาณ คุณใช้พลังวิญญาณนะเวลาคุณแบบคิดว่าสิ่งที่ปรารถนาเป็นเรื่องธรรมชาติฉันได้รับแล้วฉันได้ทุกวันอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะเนาะ แล้วคุณใช้พลังวิญญาณไงซึ่งพลังวิญญาณมันไร้ขีดจำกัด อารมณ์ดีอีกพลังงานบวกพลังงานดีอีก เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาไปฝึกนะ เสมอเหมือนว่ามันคือชีวิตฉันแล้วมันเกิดขึ้นแล้วฉันได้รับแล้วทุกวันฉันอยู่กับสิ่งนี้แล้วฉันอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ฉันอยู่กับความรักดีๆของฉันแล้วอย่างเงี้ย ฉันได้รับแล้วอ่ะอยู่ในสภาวะไหนอ่ะ บางคนอาจจะเห็นสภาวะตัวเองแบบเป็นคนประสบความสำเร็จไประดับโลกก็ได้อย่างเงี้ยเนาะไหมคะ ได้รับรางวัลโนเบลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือ อยู่ได้ได้เขาเรียกว่านะเขาเรียกว่ามี connection แบบคนระดับโลกเป็นเพื่อนกันสนิทกันเป็นพวกเดียวกันอย่างเงี้ย เวลาคิดอะคิดในสภาวะแบบอุ้ยไม่ใช่คุณไม่ต้องไปกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเขาไม่ต้อง เออเธอกับฉันเท่ากันเนี่ยสภาวะเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะคิดให้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่ในเลเวลเดียวกันอยู่ใน vibration เดียวกันไม่ใช่ว่าโอ้สูงไปมันจะ มันจะไม่ได้ถ้าคิดว่ามันสูงไปมันจะไม่ได้ ต้องอยู่ในเลเวลเดียวกัน นี่คือ key เลยนะคะเลเวลเดียวกันเลเวลในความรู้สึก key คือความรู้สึกไงเกมของโลกใบนี้คือความรู้สึก ธรรมชาตินี้รับใช้ความรู้สึกคุณคุณรู้สึกแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะ จักรวาลนี้รับใช้ความรู้สึกของคุณความรู้สึกคือตัวผันแปรของสภาวะจิตและสภาวะจิตคุณไปไหนคะไปเกาะตรงไหนคะจิตเกาะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจิตจะลากกายไปอย่างนั้นเกาะจนเป็นเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ เกาะเรื่องลบยังเกาะเลยค่ะเกาะนั่นเกาะนี่เกาะเรื่องลบๆเกาะเรื่องชาวบ้านเปลี่ยนมาเกาะเป้าหมายความฝันตัวเองดีกว่ามันเจ๋งกว่าเยอะ นะคะ และอย่ามีเงื่อนไข ไม่ต้องมีเงื่อนไขเยอะอนุญาตไม่มีเงื่อนไขกับตัวเองไม่มีเงื่อนไขกับความสำเร็จ เวลามีเงื่อนไข จะมีคำถามเยอะลังเลสงสัยมันจะมายังไงเนี่ยคือมีเงื่อนไขให้กับตัวเองเยอะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขค่ะใช้พลังวิญญาณ พลังวิญญาณไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้าใช้พลังของกายหรือสมองตะกาซีกซ้ายใช่ไหมมันมีขีดจำกัด เห็นไหมมันจะมีเงื่อนไขมันตั้งคำถามเยอะ นั่นเองนะคะเนาะโอ้นี้สอนแพงมากเลยสามคีย์ดังนั้นเอาไปฝึกฝนกันนะคะทุกคนหวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งข้อแรกคือจงเป็นแม่เหล็กดึงดูดดึงดูดเงิน ดึงดูดความโชคดีดึงดูดความรักดีๆจงเป็นแม่เหล็กอย่าเป็นผู้ไล่ล่า ข้อสองคือ จงเป็นคนที่สร้างคุณค่ากับตัวเองเงินจะวิ่งหาคนที่สร้างคุณค่า นั่นไหมคะ อัพคุณค่าตัวเองขึ้นทุกวันเลยบอกกับตัวเองเลยว่าฉันเนี่ยเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองร้อยเท่าในทุกๆวัน พูดแบบเนี้ย คุณค่าของคุณมันทั้งภายนอกและภายในจะดีที่สุดอย่าแค่อย่าแค่ภายนอกหรืออย่าแค่ภายในข้างนอกก็ปรับให้มันดูดี คุณก็จะชนะทั้งสองทั้งภายเราต้องอยู่กับโลกภายนอกด้วยไงดูกับคนโลกโลกด้วยเนาะที่เขาตัดสินที่ภายนอกด้วย ดังนั้นพัฒนาตัวเองพัฒนาบุคลิกภาพก็สำคัญนะคะ สร้างคุณค่าทั้งภายนอกและภายใน มันก็จะดึงดูดเห็นไหมข้อสามคือคิดถึงสิ่งที่ปรารถนาจินตนาการถึงสิ่งที่ปรารถนาเป็นเรื่องธรรมชาติในทุกๆวันเป็นเนื้อเดียวกัน นั่นคือสามคีย์นะคะที่จะให้สิ่งนั้นวิ่งเข้าหาเดี๋ยวมันจะจักรวาลจะจัดเรียงเองค่ะจัดเรียงสิ่งนั้นอะสิ่งที่เราปรารถนาดึงดูดไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ดึงดูดให้มันเกิดขึ้นอะ คุณต้องฟีลไปก่อนเพราะธรรมชาติของโลกนี้ทำงานสองครั้งเสมอความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาทีหลังมันจะมาทีหลัง คุณต้องฟีลไปก่อนเวลาคุณรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติของฉันแล้วฉันได้รับแล้วแล้วความรู้สึกมันได้แล้ว มันไม่เหมือนความรู้สึกขาดนะฉันอยากได้เมื่อไหร่จะได้เนี่ยความรู้สึกขาดรู้สึกขาดมันจะดึงดูดสิ่งที่ขาด รู้สึกมีแล้วเป็นแล้วจะดึงดูดสิ่งที่มี นี่คือคีย์เลยเขาทำงานสองครั้งความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาทีหลังเกมของโลกใบนี้คือเกมของความรู้สึก สรุปทุกสิ่งคือ feeling feeling is the secret ความลับของทุกสิ่งคือ feeling คือความรู้สึก นะฝรั่งเขายังรู้เลยคนที่รู้วิชาจิตวิทยาหรือกฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะรู้คีย์นี้ นั่นเองนะคะเนาะฝากไว้นะคะทุกคนหวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเอาไปปรับใช้นะคะถ้าใครอยากลงลึกในคอร์สก็มีคอร์สโปรแกรมจิตเศรษฐีนะคะจาก ห้าพันเก้าร้อย ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคอร์สพลังจิตมหาปัญญาเปลี่ยนชะตาชีวิตนะคะจากสามจาก หกพันเก้าร้อย ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อสองคอร์ส ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ใครอยากลงลึกนะคะเทคนิคเจ๋งๆในโปรแกรมจิตเศรษฐีมีเวิร์กช็อปเจ๋งๆให้ทำนะคะเป็นโปรแกรมจิตเศรษฐีดีโปรแกรมเก่าทิ้งใส่โปรแกรมใหม่ มีเทคนิคดึงดูดลอตเตอรี่ให้ท้ายคอร์สด้วยในนั้น นะคะแล้วก็จะมีคอร์สพลังจิตมหาปัญญาเปลี่ยนชะตาชีวิตคือเทคนิคนี้เป็นเทคนิคใช้พลังจิตมาเลยเข้าคลื่นอัลฟาเปิดตาที่สามเข้าคลื่นอัลฟาแบบสั้นที่สุดสาม สอง หนึ่งเข้าได้เลยเทคนิคใครเข้าสมาธิอัลฟาได้ได้ช้าต้องไปไปเรียนคอร์สนี้ นะคะแล้วก็เทคนิคชี้ฉายหมายรับเทคนิคกระจกแห่งจิตเทคนิคสามฉากเทคนิคโน้มน้าวใจผู้อื่นโดยไม่ต้องพูดโดยใช้กระแสจิต นะถ้าใครชอบเรื่องของพลังจิตเนี่ยต้องคอร์สนี้เองนะคะมีคอร์สจิตวิทยามหาเสน่ห์จาก แปดพันเก้าร้อย ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท อัพเสน่ห์ให้กับตัวเองเพื่ออะไรคะเพื่ออัพคุณค่าข้างนอกก็ต้องอัพข้างในก็อัพ จงทรงพลังในทุกๆด้านทั้งภายในและภายนอก จะดีที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ภายนอกก็สำคัญนะคะเนาะฝากไว้นะคะทุกคนนะคะ สนใจก็กดลิงก์เพจครู Tina ชีวิตเนรมิตได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึกแล้วทัก inbox ได้เลยนะคะ รักทุกคนค่ะด้วยรักและส่งพลังนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะ แสดงว่าหลายๆคนเข้าใจในสิ่งที่ให้ความรู้ไปในวันนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเนาะเอาไปปรับใช้นะคะ จงเป็นเนื้อเดียวกันจงเป็นธรรมชาติกับสิ่งนั้นแล้ว จงรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วแล้ว feel good feel good คือคุณจะมีชีวิตแบบไร้ขีดจำกัดคุณใช้พลังวิญญาณ มันทรงพลังกว่าใช้แค่กายภาพนั่นเองนะคะ รักทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังติดตามกดหัวใจส่งดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ